ปลาไหลยังคือสิไปกินเงี้ยเขียดวะ
กิน
มันแมนบ่
แม่นปลาไหล
บ่เป็นงูหรือ
ปลาไหลห่วยสั่ง
หึ เบิ่งคักบ่
บังคักแล้วปลาไหลคักคักมันมีเจ็ดอยู่น่ะ เฮ้ยสร้างสีมาเถียงเพิ่นน่ะ
เอา เอาขันว่าน้อยหน่อยไหลก็ไหลไหลแบบไม่เก็นละ
ได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
เลยว่าเสี่ยวทีมยานมันบ่ยิ้มกันหลวงตาเพิ่นเลยว่ามึงเสี่ยวทีมแม่ยังคันมึงยานบ่ยิ้มกันมึงก็เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆก็แล้วตัวว่าซั่น
เออ เออแม่นความเล่าอีหลีแหละว่า
อืมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วกินบ่ได้ซ้ำ
เออ ไฟไหม้หม้อ
บ่
เปียง
มันเค็ม
เฮ็ดจังไดจะให้มันเข้ม
ค่อยใส่เกลือถ้วยหนึงพุ่น
ปึกอีหลีบ่เข้าใจเลยเนาะ
ยัง
คำว่าน้อยๆเข้มๆนี่หมายถึงเฮ็ดน้อยๆแซ่บๆกับปากจะค่ำนะ
ที่
เออจื้อไว้เด้อบัดนี้
ข่อยบ่ฮู้จักไว้
เออนั่นแหละจื้อไว้
ด่าข่อยแล้วบาดมึงไม่เฮ็ดจังซี่มันบ่ม่อมตำบักหุ่งดักว่าซั่น
<laughs> เออ มันแม่นเล่าดาดอกเล่าว่าเราบอกเออ
อืมที่เอาคอกมาตามบักตามบักพริกขึ้นว่าซั่นไม่ว่างเพิ่นเอาใส่จักหน่วยหลวงตาบักพริกว่าซั่นเพิ่นห้องมาครบอายุว่าซั่น
เออ เออ อายุไผ
อยู่หลวงตา
หลวงตาอายุจักปี
แปดสิบ
เจ้า ปอดมันสามารถสิกินได้
แล้วมาบวกของข่อยใส่อีกหกหน่วย
ปอด
ตำแล้วแล้วหลวงตากินได้น้ำค่ำเดียวปากปอลอกปอกไว้มันเผ็ด
บ่วางแต่ปากโปแล้ว แต่คกกับปากพันมันเลยบู
หมอซื่อๆอยู่ ใส่ข่อยไปซื้อจะขี้มว่าไว้
ซื้อไว้ยัง
มากินแก้เผ็ด
มันสิเศร้าอยู่สติ
บ่เศร้า
เออ
ใส่ข่อยไปซื้อลูกชิ้นอีก
อ๋อ
มามาสองไม่ได้ว่าสั่นข่อยซื้อมาสี่พุ่นแล้ว
อืมอืมอืม เนี่ยคือเอามาหลายแต่
กินน้ำทางสองอ่ะแน่
อ๋อ
มาหอดกุฏิเพิ่นก็ให้อีกไม่หนึ่ง
แสดงว่าตัวผู้เดียวนี่สามไม้
เออ
ฤาษีได้ไม้เดียว
อืม
<laughs> ว่าเดี๋ยวเอาเปรียบผู้เฒ่า
ไม่ได้เปรียบได้ล่ะ
เกลียดจังสั้นสัน
คายังแน่
เอ๊ะที่หายาอีก
สันดอกว่า
เออ ยังมีหนามาสันดอกหวากับเฮาเสืออยู่พุ่น
เบ้าสู้ฟังยานบ่เข้าใจสันดอกว่า
เข้าใจแล้ว
บ้านนี้เพิ่นใส่คอยไปซิมข้าวหวานไว้
โอ้เป็นเฮ็ดขาวหวานติ
อืม
แซ่บวะ
แซ่บอยู่ พอซิมแล้วว่ามันข้าวหวานไว้
แม่ง
เราท่อแม่
ฤาษีก็กินน้ำอยู่ติ
นั่นแหละผู้กินคัก
เอา
ใส่น้ำกันบัดซี่หาขันไว้ล่ะขันที่หกหลุดมือแป้งแรงหลุด
เออ เออ
ว่ามันสีดาข่อยแว่งหันหนามา
เออ
เป็นจังไงถามข่อยเป็นไงแซ่บบ่
อืม เออ
เซียวหมอไว้จัง
ฤาษีเมาเราโทษ ตัวกะทิกล้าเป็นอยู่หรือ
เป็นตัวเป็นแล้วสิขาข้อเอา
เราว่าจังไหน
แล้วว่ามึงสิเป็นเซียวกับกูวะว่าซั่น
เออเออเออ
มึงบ่ต้องเลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่ดอกมึงละคันมึงบ่เป็นตีนกูสิยุ้มนะเออมึงสิทธิ์ลงนี่นะไอ้ซั่น
เมาเราตกลงเลยเป็น
เออ สันดอกว่า
มึงสิบาปมึงจักบ่
นี่
มึงจักผู้รักผู้ใหญ่มึงจักนี่หยัง
นี่ข่อยบ้านนี่ส่วนข่อยซ้อมมวยไหม
เอ้าเป็นพระเป็นสงฆ์ซ้อมมวยจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม เขาสากลเด้อมันจังรวยแล้วว่าสั่น
โอ้ เพิ่นเห็นสมรักคำสิงเพิ่นรวยก็อยากรวยนำเพิ่นโอ้ยเนาะ
อืม ใส่กันไปใส่กันมาตีบ่ถือข่อยไว้
โอ้ยแห้งผู้เฒ่าสมัยสินำคุบเด็กน้อยได้เนาะ
ออกมวยไทยเล่นเต้นไว้
ฟันศอก
เตะไว้มาข่อยหมอปั๊บลงเหลี่ยมแผบตั้งแรงเลย
เฮ้ยไม่ยังอ่ะ
หลวงตาว่าใส่ส่งใน
พาเนียนเพิ่นบ่ใส่ดอกจะมาหาเว้า
วานบ่ใส่ไว้
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
มาได้ซ้อมกันอีก
อืม
ข่อยเล่นตอนเพิ่นข่อยเล่าสวงให้เพิ่นเตะใส่นี่นะบึ๊บปลอดไว้ล่ะ
อืม อืมเตะถึงทวงตัวนะ
อืม
เออท่านนั้นเราก็ดีใจดอก
ดีใจอยู่แล้วเล่าแต่ข่อยที่ผู้เสียใจ
เสียใจยัง
นอนจุกอยู่หุ่นไว้
เว้ยจุกก็อดทนหน่อยแน่ละเว้ยเขาเป็นเด็กน้อยว่าเป็นหยังดอก
อดได้ที่ข่อยกระสูนก็กันไว้
เนี่ย
ข่อยลุกขึ้นมาได้ข่อยนั่งประกบข้ามาข่อยหากมาตีศอกตีศอก
เขาเด้นั่นมันมันไม่สอกได้ตัวเฮ็ดอยู่นั่น
เออนั่นละมันวิน
ป่า ตีเขายังว่าตีศอกอยู่ โอ้ฤาษีบนน้ำลายปุ่มปากอยู่เลยเนี่ย
บ่ปุ่มได้ละน้ำลาย
ฮะ
มีแต่ขี้มูกแดงออก
เออจะวายเลือดดังตัวนั้น
ที่เพราะว่ามันขี้มูกแดงไว้
โอ้ โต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 บ่รู้เรื่องรู้เล่ายังหนอหามเลย
บ้านในเศร้าซ้อมมวย
เออเศร้าซะเลยโตนเล่า
พูดแล้วไปอาบน้ำอาบท่า
เออ
เปลี่ยนแผลเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเพเว้าซ่าๆก็ได้
เออนั่นล่ะคอยเว้าปีนทอง
เขาบ่เอิ้นว่าเว้าปีนทองเขาเอิ้นว่าเว้าผิด หูจักบ่มันบ่มีดอกเว้าปีนทอง
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร่พันบอกดังไฟอีก
เออ อืมฟิงหนาวติ
มา
เฮ้ยอ่ะ
ปิ้งสิ้นแหงว่าสัน
อ๋อ
ปิ้งแล้วแล้วว่ากินอิ่มแล้วว่าแล้วสิว่าหยังเป็นจังไดแหลงแซ่บบ่สิ้นมาว่าสันให้หากว่าสันยังวะ
เว้ามาบ่มีเวลาสอนลูกศิษย์ลูกหาเลยเอ๊ะตกกลางคืนเราบ่สอนเลยบ่
อืม ตัวขึ้นเจ้าวิดีโอมาเบิง
เออ เบิ่งวิดีโอ
อืม
บ่แม่นจบจากเบิ่งวิดีโอแล้วนะ
มามาแม่ลูกว่า
ว่ามันจะบ่มีเวลาให้ลูกศิษย์เลยตัวนี้อันนี้เด้อันแป๊ะๆสีแจ้งใช่ไหม
ซอยจุตับหวานขมขมจ้ะ
ว้าวอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาว่างเลย
อืม
หมุนอยู่ตลอดมันก็ดีปะนั่นตัว
อืม
<laughs>
จันดอกว่า
เออ ปะนั้นยังว่าเพิ่นบ่ดีอยู่เพิ่นเลี้ยงเบียบเกียบเสียมาก็ดอกก็เดียว
คันแม่นเพิ่นสอนวิชาคมให้โอ้ยป่านนี้ข่อยเมื่อวานจะโดนแล้ว
เมื่อบ้านสนุกกินคืออยู่วัดบ่
บ่ห่วงกิน
ไปยังซั่นน่ะ
เมื่อแก้ปัญหาบ้านเมือง
บ้านเมืองมีปัญหาหยัง
รถติดยังวะ
โอ้ยว่ากูหักออกแล้วตัวบาดนี้
ห้าหยัง
สมาแก้ปัญหารถติดผู้ใดก็สิแก้ได้ไม่ผู้ใดแก้ได้จักคนดอกรถติดไฟแดงอีพ่ออีแม่ข่อยบ่ว่าจังแต่ในกรุงเทพตั้งจังหวัดคือกันคันไฟแดงวืบขึ้นแล้วก็เอาละบาดนี้ผู้ที่นึงหลับอยู่ในรถหันก็มี
มันติดไฟแดงเขาเอาไฟแดงออกไฟเขียวตลอดสี่ด้านเลยตัว
เอ้าเกิดจังสั่นวะมันรถสิบ่ซ้อนกันเด้อ
ให้มันซ่อนกันตัวซ่อนมือนั่นมือนี่เหลือหน่อยก็เศร้าติดตัว
ว้า คนขับรถมันมาเป็นอึ่งครับเขาย่านมันมีอันตรายมองสี่แยกมันเขาก็ขึ้นทางด่วนพุ่นแล้วเว้ย
ทางด่วนกับข่อยก็เฮ็ดไว้คือกัน แล่นซ่าบ่ได้ก็แล่นซ่าข่อยปรับ
เออ เออ
ความเร็วสามร้อยกิโลต่อชั่วโมงคุณ
โอ้ยมาถือใจซุ่มมักสิ่งเดี๋ยววะ
อืม
ผมแม่น้ำเจ้าพระยา
บ่ความ
ฮะ
เฮ็ดไปสุดจุดปุดไว้กลางน้ำ
เอา ซุ่มเขาใส่รถใส่ถนนแล่นไปแห้งๆสมัสิกลับรถท่าน
บ่กลับแล้วก็แล่นวืดตามวืดตามสามมือเบิดเศร้าติดตาม
หัวใจ
สัน สันดอกว่า
อ่า นิยมส้มสอบตัวเลยล่ะเอาคือจังมาลงสมัครน้ำมูเนี่ยว่าหัน
อายุว่าท่านพ่อ
เอาเออสมัยหน้าลงสมัครเลยเด้อ
สิลงอยู่
คอยสิกาให้อยู่มักนโยบายเจ้าวะบ่ต้องมีการคุมกำเนิดรถที่ขายออกมา
อืม
จากหัวตัว สิยุพักได้ล่ะ
ผักศาลาริมทาง
โอ้พักไม่หน่อยเนาะ
อืม
สิลงเขตไหน
เขตป่าสงวน
โอ้ งงเว้ยเอ๊ะหัวหน้าพรรคซื้อว่าจังได
คุณทักทายไหวตลอด
เอ๊ะคือว่าไหวตลอดวะ
ขั้นบ่ไหวมันสิได้คะแนนตีเนาะ
โอ้ตอนไปหาเสียงทีเลย
อืม
เขาถึงพี่น้องประชาชน
อืม
ตีนอ่อนมืออ่อน
เข้าถึงประชาชนต้องมืออ่อน
อืมดีดีดี
หาลังมือลุกขึ้นมาพ่อหน้าเมียหวัดดีครับผู้ตัว
เป็นบ้าที่ไปไหวเมียเจ้าของ
ไหวตัว
ไหวเหรอ
มันก็มีสิทธิ์คือกันยานมันบ่กล้าให้บ่ไว้ใจมัน อืมของแนวนี่มันไว้ใจกันบ่ได้
ดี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 
สันดอกว่า
เออ รอบขอบแม่หมอดิเปลือเกินเลยเสียบขาดเสียบขาด ขั้นได้เป็นผู้เตียนอย่าลืมพี่ลืมน้องมายามพี่น้องในเด้อ
บ่ลืมดอกแต่ว่ามันสิได้มาบ่ฮู้คันข้ามายามกันอยู่หั่นมันสิได้เฮ็ดเวียกจักเทื่อติ
เออ โอ้ย่ำในจังสิมาสันน่ะ
ห่วย
หึ
จะพาล่มหมดแล้วสิได้มาแต่ว่าก็คิดยากย่านมันเมื่อยนะ
เมื่อยัง
ทางบ่ดีเป็นหลุมเป็นบ่อเว้ย
เอาคือว่าสิมาถมให้เขาเจ้าสัน
ว่าสิมาถมอยู่
เอา
คันข่อยถมแล้วเจ้าสิเอาข่อยเอาอิหยังอ้างหาสภายุบสมัยน่ะ
เอาว่าอยู่นี่หาอยู่หากินน้ำหลุมนั่นทีเลยนี่
เออ
โอ้ยปอบมึงเอ้ย
เอาเถอะมื้อนี้ได้เวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาว่าสิเฝ้าไปถมหลุมเนี่ย ว่าสิเฝ้าขึ้นไปหาหลวงตาไปเพิ่นสอนวิชาคมให้สาก่อน
อืม เออ
เฮ้ยบ่ไปดอกไว้ขานเมื่อย
วาย
ถ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิมาอยู่น่ะ
ป้าเป็นหัวเล็กเด็กน้อยจังได้ไปสั่งหยาบสั่งมึนแต่มันบ่ถือเรื่องแล้วแล้วหาว่าบวชสามสิบปีทองกับพี่ว่าท่านได้อย่างว่าท่าน
อืมเต็มพุ่งอยู่นี่ตัวไปสิวัดว่าเจ้าของมีวีซ่าอาคม
ดีแล้วบ่ต้องอวดดอกดีดี
ว่าสิสอนแต่เมื่อคืนนี่ละแม่
คือบ่สอนให้มันแล้ว
ข้าเมาข้าวหวานอยู่ แม่นบ่เชียวอ้วย มันอาสาแม่ข้าวหวานอยู่เว้ย
ท่านแล้วอยู่
เป็นพระเป็นสงฆ์จะไปหากินเหล้าเมายา
มันเป็นหยัง
มันผิดศีล
บ้า
มันไม่แนว
ตั้งแต่วันคู่คู่กับเมา
อันนั้นถูกต้อง
วันตำรวจตำรวจยังเมา
ถูกต้อง
วันพระให้พระเมาได้ไหม
ว้าย
ว้าย
วันศีลวันพร หน้าที่ของพระของสงฆ์ต้องสวดมนต์ภาวนาแต่ตัวจะมากินเหล้าแข่งสงฆ์ยังโอ้แข่งยุ่งโอ้ย
เออ มม่วนโมหน้าหัวมันละมันได้ลื่นกัน
วันพระ พระก็ยังเมาได้วันเด็กเด็กก็สิเมาคือกันล่ะ
อืม อืมอย่าว่าวันเด็กผู้ใหญ่เมาซะตัวเด็กหน่อยผมเมาจังไดอยู่ซื่อๆเด็กหน่อยใหญ่จังเมา
เอ
อืมเอาเท่าตั้งอกตั้งใจดีๆยกสองขาหนาขึ้นมาเนี่ย
พนมมือ
เออพนมมือขึ้น
โอ้ยกูขี้ขันคุ้มหมอลำซุ่มนี่เด้
ก่อนสิเฮียนวีซ่าอาคมพอสิภาวะอาราธนาศีล
ครับ
เออ
รับศีลรับพรให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าสะกอนสันตัว วีซุงวีซุง บักปอกทั้งเล็บสียองเอาเด้บักฮาเนี่ย
เป็นหยังหลวงตา
อันว่าจะสบาผู้เฒ่าเขาว่า
ว่าวิสูงโลด
ว่าไปสูงโลด
บ่ฮู้จักเว้ย วิสูงวิสูง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
รถเคนล่มทับทาง
รถเคนล่มทับทาง
ถือรถแท็กซี่มุนอาญะ
ถือรถแท็กซี่มุนอาญะ
ตายสอง
ตายซอง
โอ้ยอ่านหนังสือพิมพ์พ่อเขามาลาตนาปอบมึงเอ้ย
มันจังบ่ซ้ำวัดอื่น รับศีลเด้อเท่าไปเนี่ย
ครับ
ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ปานาละห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ฆ่าแล้วแกงมาวัดก็ไม่เป็นไร
ฆ่าแล้วแกงมาวัดแล้วก็ไม่เป็นไร
สุราเมห้ามไม่ให้ดื่มเหล้า
สุราเมละห้ามไม่ให้ดื่มเหล้า
ถ้าไม่ได้สื่อเขาดื่มแม่มันลงไป
ถ้าไม่ได้ซื้อเขาดื่มแม่มันลงไป
มันมีคนเอามาให้กูเฮ็ดข้าวหวานกินเอง
ได้สั่งแท้ล่ะ สอดหูสอดเห็นบานผู้แท่นไฟขานไว้เท่าหานี่แม่ เอาศีลสองจบแล้วเท่า
โอ้โหก็ได้ยินนะมีวัดเดียวเนี่ยศีลสองมาแล้ว
เอาหลายศีลหลายมันรักษายากมันเป็นบาปเป็นกรรม ศีลสองขอมันรักษากลุ่มเป็นยังเอาเป็นบ้าวเป็นแพ้วสิให้คาถากีบสาวเด้อบาดนี้
โอ้
ครับ
คักก็เน้นแอวมันด้วยนี่แม่
อมอุอะมุมะมุนมัง
อมอุอะมุมะมุนมั่งมีสังขยานำบ่หลวงตา
อันหาตาแนวสแตกบักบอบเป็นกระได
พาเขากินเขาติ
บ่มี อมนะโมตัดเสือ
อมนะโมตัดเสือ
เหลือนั่นก็ตัดทรง
เหลือนั่นก็ตัดส่ง
สีคักๆหรือสีองค์นี่ขันมาแบบ
เหลือจากทรงเฮ็ดพาเซ็ดมือ
เหลือจากส่งเฮ็ดผ่าเสร็จมือ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เอาเฮ็ดกระด้างจังได๋สิไปเกิดเสาไฟฟ้าหลวงตา
อันมันสิเกิดอยู่ไสกระสร้างแม่เฮ็ดกระด้างไปยังก็ยังมาฆ่าถาห่วย
ว่าน้ำเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเพิ่นผ้าหยังก็ได้ว่าลำโลด
ฤาษีใจหายแล้ว
ว่ายังก็ว่าน้ำรถไปยังเดียว
ว่าน้ำหมด
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
ย่ำมือแรงผู้สาวมาหา
ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา
อันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
คันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
อมสะหมติด
อมสะโหมติด
เออนี่คือคาถากีบสาวตัวลูก
เออนี่คือคาถาจีบสาวตัวลูก
เอา
เราสามเทียกับเป่าเพียงใส่ผู้สาวน่ะนะ
เราสามเทียหลอกกระเป๋าเพียงใส่ผู้สาวนานา
ห่วย
ห่วย
ให้เจ้าเอาไปใส่สันเด็ด
ให้เจ้าไปใส่สันเดช
ว่ามันให้พอให้ตัวเอาไปใส่
บ่แม่นให้พอให้โตไปใส่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
บ้าหมอนี่ไหม
บ้าหมอนี่ไหม
ว่ากูทีบักฮาซะเนาะฮาเนี่ย
ว่ากูทีบักฮานี่ซะเนาะหัน
จักบาทซะบ่ละเหรอ
เป็นหยังหลวงตา
เอ้หมอนี่ปึกไรเติบอีเหลือ
ปึกหยัง
คาถามันจบตั้งแต่อมสมติดปุ่น
เพิ่นไหว้ว่าน้ำแต่เห็ดกระด้างพุ่นมา
เอาน้ำโตสิน้ำหมดเพิ่นถีบเพิ่นยันกันที่มาถีบน้ำสติ
จักเลย
มันละบึกมันไม่แป้นปีเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงหยังหลวงตาจิรีดบ่
กิริดพอมึงจะเสียงโทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์มือถือ
ฮัลโหล มองนี่คือสำนักรีสอร์ทไล่สิงห์ธรรม
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
รีสอร์ท
มันคนละสำนัก
เอา
หลวงตาแท็กเตอร์เว้าสาย ไผละโทรมา
เขาเจ้าเสียวปูนมาส่งบ่
ฮะ
เฮ็ดวัดวันแล้ว
ไม่ออกแก้วบ่ ว่าจังไดล่ะเธอ พักนี่บ่โทรมาคุยกันเลยเนาะ ว่ามันลืมทั้งนี้แล้วบ่แม่นบ่ แม่นหยังล่ะแม่นหยังข่าวดี คลอดแล้ว ห้วยห่ามันสิคลอดไม่คลอดบ้าแต่หันเนี่ย มันทวนไปแล้วเด็กหน่อย สามกิโลครึ่งโอ้
โอ้บอล
ทวนดีตัวสัน
บอลผมมาขาซ่วงดูดูบ่เนาะ
ผู้ยิ่งคือผู้ใส่ปะผู้ใส่ <laughs> คือทางนี้อยู่บ่ คือตาข้าง
แสดงว่า
<laughs> คือตาข้างยังดีเนาะ
แสดงว่ามันเอาข้างขาซ่วง
เออเท่าใดราคาใส่ใจหนึ่งหมื่นบาทเอาหนึ่งหมื่นก็ใช้ทั้งนี้เสียผู้เดียวเนี่ยบ่ มันคือตาข้างก็สิเสียตาคาข้างทอนแล้ว
เอาเหลือจากนั้นผู้ใดล่ะสิรับผิดชอบพวกนี้
<laughs> โอ้ยส่วนอื่นมันคือไผกับน้ำหาน้ำผู้นั้นตัว
เอา
ตาทิพย์ๆมันน้ำเจ้าตัว
ไปจะมาที่รู้เรื่องนะมันเนี่ย
หัวคอคอล้านล้านนี่ก็จะพุ่นตัวพุ่น เอาเบาหยอกซื้อดอกเดี๋ยวสิโอนไปให้ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทเออโอ้ยห้องพิเศษบอกทำมันพร้อมหวยหาเออดีดีทำมันพร้อมก็ดีเนาะเออตั้งซื้อลูกไส้บอกบักหลิวเด้อบักหลิว <laughs> น้ำตะกุนเอาน้ำพะไยไปก่อน อันปุระจักสองสามเดือนแผลหายดียังสิไปยามเด้อ
เฮ้ย บอกอยู่นี่ยังสิไปวนไปเวียนอีกอยู่เนี่ย
บ่แม่นวนเวียนไปยามกัน กันไปเดี๋ยวนี้ก็สิฆ่าแผลไปยากมายากไปยากน้ำจังหันจังเพ่นนะตัว อืมผลละเศร้าดีไปจังสะดวกสบาย <laughs> อ่ะโอเคโอเคบายบาย
แนวนี้ละแนวกูบ่อยากใส่บาตรอยู่
บ่ใส่กระสร้างเจ้าได้มาหาบินทำไมก็ได้ตัว ยึดอยากบ่
บนเพิ่นนี่มอขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่
อืม ขี่หอดมาพูดแล้วเรื่องมือ <laughs> เอาเท่าคาถาที่พ่อสอนให้จื้อให้มันได้ทองให้มันคืนใจ
ครับ
เอาไปใส่ในทางที่ถูกที่ควรสิกลับบ้านมื้อนี้บ่ละเท่า
กับมื้อนี้หลวงตา
มื้อนี้วันหยังวะ
วันอังคาร
อืมมื้ออื่นวันอังพุธเนาะ
เนี่ย
พุดบ่มีอัง
เอาว่ามันมีอังมันสิเป็นหยังเนาะเนี่ย
ว่าจังไดสิมี
อังพุธอังพฤหัสอังศุกร์อังเสาร์อังทิตย์อังสุมาลินพุ่นก็ได้ตัว
เฮ้อฤาษีโกโบริ
เออแน่
มาแซมแลมน้ำไหลนี่ก็ได้ เอาเท้าก่อนสิออกจากบ้านก่อนสิเดินทางให้พอนั่งทางในให้เบิ่งเลิกเบิ่งยามออกเดินทางไกลมันจังปลอดภัยแก่ตัวเอง
ครับ
โอ้มัด
เบิ่งในหลวงตา
แอบรักเขาอยู่ในใจ
หลวงตา
ซ่อนรักไว้กลัวอก
ต้องพ่อมถามหาหลานตัดส่งตัดเสือหรือ
อย่าจากฉันไปได้ไหม
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง
ฟ้าจึงไม่เวทนา
คือบ่เอิ้นแม่ซี่มาเต้นน้ำกันนะมาแล้วพร้อม
คอยคอย